สบายดีจ้า เอฟ ซี สุขุสุคนมาพบกับส้มแม่น้อยแฟมิลี่ได้อจ้าพี่น้องเมื่อนี้กะแม่น้อย แม่หมอนพร้อมทีมงานหลายๆ คนมีเจ๊ขาวมี ครบทีมงานนะจ้ะพี่น้องเด้อ แม่น้อยพาทุกคนมาเลี้ยงสลองหมูหันสองตัวเด้อพี่น้องเด้ออยู่แก้งกระเบาฝั่งลาวเด้อพี่น้อง ถ้าว่าเฮาสิข้ามไปฝั่งไทยกะมันยากอันนะคะบัตรคาเบอร์นะ มันสิได้ข้าม เฮาข้ามของเฮาก็ต้องเสียค่าบัตรค่าเบอร์หลายสิ่งหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะเฮาเลยสั่งหมูหัน นำน้องทรายเพิ่นก็เฮ็ดหมูหันขายเด้อพี่น้องเด้อหมูหันสองตัว เฮาก็มาเลี้ยงฉลอง มีเอื้อยหักของแม่น้อยเพิ่นฝากเงินมาให้กินหมูหันสองตัวให้เสลิมฉลองกันเพิ่นว่าให้แม่น้อยมาฉลองหมูหันสองตัวเด้อจ้า เดี๋ยวนี้ก็อยู่เฮือนน้องชายของแม่น้อยแฟมิลี่แหละกันหลายคนพี่น้องพุ่น เต็มตูบเลย เพื่อนเพิ่นอยู่แถวแก้งกระเบาฝั่งลาวจ้าแล้วสิลงไปกินอยู่ไอ้อนาแคมของให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอามาเบิ่งหมูกัน หันสองโตวมีแต่โตใหญ่ๆเด้อเอื้อยเด้อหมูหันมีแต่โตใหญ่ๆแซ่บๆแม่น้อยก็ต้องขอขอบพระคุณเอื้อยหลายๆเด้อที่สนับสนุนเป็นสปอนเซอร์เลี้ยงหมูเนาะเอื้อยเนาะ ขอบพระคุณเอื้อยหลายๆขอให้เอื้อยมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองกว่าเขาเด้อเอื้อยเด้อที่สำคัญก็ให้เอื้อยสุขภาพแข็งแรงอะไรเนาะ Merry Christmas เด้อเอื้อยเด้อ เรากำลังหันนะพี่น้องนะ ป้า เบิ่งเบิ่งอันนั้นมันนะ กรอบๆเนาะอันนี้เนาะ
ข้างในมันเนี่ยเขาเอาไปขายที่โน่นนี่
พอครัวหันบ่นี่บ่ บ่าวเอ็มพี่น้องก็บ่แม่นไผดอก <laughs> เออพ่อหันเหมือนพ่อครัว พ่อหันหมูสบายดีนะ ยกโป้ให้พ่อบ่ เพิ่นหับหันหมูพี่น้องเอ้ย หันสองโตว ไปพัน เสง มาอยู่นำกันเต็มทีมงานนี่ โตที่สองนี่พี่น้องนี่ สองโตเด้อเอ้ย มาครบทีมงานสองโตนี่
มาหาจันทร์เบิ่ง
เออจับจับเด้อลูก
ป้าแม่
ไหวบ่ระวังได้ นี่อันนี้ป้าตัว ตัวหนึ่งพันหกบ่ได้นี่ น้องนัดสบายดีลุงป้าเนี่ย
สบายดี
น้องนัดก็มามาพร้อมทีมงานหลายๆคนเดี๋ยวเฮาสิลงไปกินอยู่แคมป์ของ
ลงลง
ไอ้หมอนก็มานำกัน
มานำกันเด้อพี่น้องสบายดีเด้อมื้อนี้บุญหลายสายยาวมื้อนี้หันได้มาครบหน้าครบตาครบทีมยูทูบเบอร์พี่น้องมาหมดมีแต่กล้องกล้องมื้อนี้
เออ หลายซ่องเติบเลยเนาะวันนี้ <laughs> หลายซ่องหลายซ่องเด้อจ้า
หลายซ่องเด้อเบิ่งซ่องได้ก็เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อหลายซ่อง ซ่องพอวันซ่องแม่น้อย
น้องนนท์ก็เป็นมือกล้องให้เจ๊ขาวเจ๊ขาวก็เป็นนั่นเป็นพ่อครัว แม่ครัวแม่สีเรือน
แม่ครัว
แม่สีเรือน เอาเอาเอาซะ
ว่าบุมวนได้ลูกนางนิดในกุลเบื่อเด้
พูดบ่ม่วนเนาะโอ้ย
กุลเบื่อลูกนางนิดเด
นางนี่บ่จ้า
เมียเมียกับพรเทวานี่เด้
ผิดพลาดไปแล้ว ขอโทษขออภัยค่ะคุณพี่ค่ะคนสวย
เออ แม่ย่าแม่ยิ่งแบบนี้เนาะอันนี้ก็หมู่ใด
ป้าแต่มึงบ่ได้ว่า
แนวนั่นติ
กระทามกระทามเล่นในเนาะหมู่เนาะ
แล้ว นะสาวกูนางนิด
หมวย
กระหมู่เอื้อยเนาะก็เป็นหมู่ก็เออเกียง
ตะหมวยอยู่น้อง หมูเอื้อยหมูเอื้อยก็ยังเว่าบ่สุดแล้วเว้านะ
บ่ได้ เป็นบ้า
<laughs>
น่าสาวกูมึง
เล่าหูดเนาะ
เฮ็ดขาวเฮ็ดหยังนั่น
ก็ไปเอิ้นนางนิดกูว่าดอกเอิ้นนางนิด
ฮะ เอาเออเออเกียงเอิ้นเอิ้นนางเด้เออเกียงก็เอิ้นนางมึงมึงกูกูเด้เออเกียงเขาก็บอกกล้าว่าวเขาก็
เฮ็ดแจ่วหวานแจ่วสม งานนี่นั่นเฮามา ลงมือเองเด้อ
อย่าไปน้ำ
สอน
อันนี้ก็เป็นเฮือนน้องชายของแม่
เขาต้มลูก
น้องน้องเพิ่นอันนั้นเด้เพิ่นเป็นหมู่ของเอื้อย
น้อย คุณยาย
สบายดี
เข้าใจแล้ว
พี่
เอาขอบคุณ
เพิ่นก็เป็นเอื้อย
น้อง
เพิ่นแน่ขอบมกขอบใจเพิ่น
เฮา คือ
เออ
แน่เพิ่น
เจ้าก็เป็นน้อง
ให้มากินหมูหันนั่น
เด้ อมากินหมูหันนั่นขอบมกขอบใจหลายๆเด้อ
ขอมกขอบใจในใด
อ่ะ
ให้สุขภาพแข็งแรงเด้อ
อ่ะ เออให้สุขภาพแข็งแรง
มุกขอบใจสิได้มากินหมูหัน
อ่า
เออมื้อนี้
แล้วก็
เออ
น่ะอยู่แคมของ
เว้า
ตั้งใจสิได้มากินหมู
มือสิแข็งแหละฮัน
ขอบใจเด้อแพทเด้อเด้อขอบอกขอบใจหลาย
เออ ขอบตัวขอบใจหลายๆสุขภาพแข็งแรงเนาะ
ขอบใจเพิ่นเนาะเพิ่นมาเลี้ยงเอาเนาะ
ให้ร่ำให้รวย
แม่เฒ่าสบายดีแน่
เออสบาย
แม่เฒ่าเฮา
ดีไม่แห้งเด้อ
อยู่ดีมีแห้งเนาะแม่เฒ่าเนาะ
ได้เลย
ให้คิวบ่รับอยู่อู่นะ ให้คิวเฮารับอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เอาพอวันทางนี้กับปู้เนาะ
สบายดีตัดต่อคลิปอยู่พี่น้อง
ครบทีมงาน
ตัดต่อ
เสียไปฮะ
อยู่ใจ
มาครบเลยพี่น้องเลย
เอาเฮาก็อยู่เซโน่เฮาแล้วเฮากะ น้องพลอยหลานแม่น้อยพี่น้องคนสวยเฮาเนี่ย
เอาบวก
หลานแท้ๆเลยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นอยู่มุกดาหารกับแม่เพิ่นเด้อพี่น้อง ลืมเสือแดงได้เสือแดงห้องสิเด้อน้องนนท์ น้องนนท์เพิ่นเป็นมือกล้องให้เจ๊ขาว เฮาก็สิพาไปเบิ่งหมูหันต่อเนาะ เดี๋ยวก็สิลงไปแคมของอีก
เด้แต่มันน่ะ
หวาน
โดยสบายดีเนาะ
เป็นมังคองใช่ไหมไป ไปเพิ่นหันหมูหัน
ตอนนี้ก็สี่ <laughs> ทาน้ำมันอีกแล้ว
ตอนนั้นปีใหม่ปีกายเนี่ยสั่งให้บัตรไทยซิโน
เดี๋ยวหมดแซ่บ
แล้วก็แซ่บอยู่ไหน
ถ้าถ้าเจ้าถาชิมซีมือก่อนนี่
เขาก็มาเป็นโตเลย
นะ
บ่บ่ได้แทงมันยังบ่นั่น
เหลืองห้อยเขาเห็ดซุปเรียบร้อยมาให้
โอ้ตาย
เออเข้าใจ
โตหนึ่งเท่าไหร่วะพันสามร้อยบาท ปีกายนี่มันหมูมันบ่แพงปานใดเนาะ
อืม
อืมปีกายนี่
ของเขามันเกรดน้อยของเขาน่ะ คอยแล้วมันเกรดใหญ่มันใส่ใหญ่
ไงเขามาให้กันค่ะก็
มันบ่ได้ใหม่เลยพี่น้องเลยไปกล่องแล้วนะ
ใหญ่คือกัน
หมูจักโลว่าโลละ
เขาเห็ดให้ไปสั่งตอนเช้าเนี่ยตอนตอนบ่ายมาได้กินแหละเขาเอามาให้ละทั้งไข่ทั้งหยังเขาต้มมาให้เลย
คอยน่ะสองชั่วโมงก็ให้ได้กิน สองชั่วโมงครึ่ง สูงสุด หงายขึ้นมา เออเงื่อนขึ้นสูง
คลิปนี้นี่เฮ็ดก่อนสินะ เป็นคลิปหันก่อนเดี๋ยวคลิปกินอยู่แคมของอีก
แม่นคลิปหันก่อนพี่น้องเอ้ยคลิปกินอยู่แคมป์ของ
กินอยู่ ลงน้ำไหน
เออลงนะ
<laughs>
น้ำเพียงนี้ได้กิน
ไปกินอยู่แคมป์ของหั่นแหละ
กินหมูหันเพียงน้ำเพียงนี้ใช่
ถ่ายเนาะ ถ่ายแบบมันมีเรื่องนะเนาะอยู่ต่างๆ ไปแบบนี้ถ่ายรูปเลย ซ้ายคอยเพิ่นพอ
จึงซะก่อน
นั่นนั่นเอาน้ำมันมาในห้องครัวนั่น
ได้สิ
ให้เขาจึงซะก่อนยังถ่าย
ได้สิสุกเลยได้เนาะ
เออมันสิสุกละ
อืม
คันสิถ่าย
หม้อแล้ว
เอออืม
รูปค่ะ
มอเออเออเออถ่ายรูปเอา
ให้ให้เราจึงให้เลยจังท้ายถ่ายรูปส่งไปให้เราเบิ่งอ่ะ
เออเออเออ เออ
หงายทางหน้าบ่หรือเอาทางหลัง
ข้างหลังแล้วมันจะงาม
ทางหลังบ่
อะไรมันมันคือบ่แจ้งบ่เนี่ยบ่หันสดๆใหม่ๆเลยเนี่ย
เวลาเจ้าถ่ายแต่บอลมันจะแจ้งมันบ่ ต้องตากแห้งเอาก็ได้ตัวนั้นต้องแซ่บ
ถ่ายเอา ป้าป้าตัว หันสดๆใหม่ๆเด้อเอ้ยอ้าเป็นตาแซ่บน้ำลายเหยมาประเทศลาวไปไวเด้อ เนี่ยหั่นหมูกรอบๆสดๆใหม่ๆ เอา
ไม่
จะพาแล้วพยายามที่จะเย็น
หาหยังให้เรา
หันหันเลยหัน เพื่อซุปนี่ก็คำเต๋อเนาะไอ้หมอน
โอ้ยเขาทำได้อีกก็นั่นอีกสองชั่วโมง
ทางขายน่ะมันตัวที่มันตัวน้อยๆนั่น
เออ
ตัวละพัน
นั่นหนาวเลยบ่เอ็มบัดนี้
ห้าพันห้าตัวหันขาย
<laughs> บ่ไหวแล้วบ่หนาวแล้วบ่บัดนี้เบาเอ็มว่าหนาวเลยนะ <laughs> เย็นเลยแม่นบ่ อากาศเริ่มเย็นๆเลยได้นี่ได้
ให้บนดาวแล้วเนาะ
สองชั่วโมงตัวนั้น
สองชั่วโมงนี่เนาะเลย
อ๋อ
โอ้ได้ชุบเลย
บ่ฮอดบ่สองชั่วโมงบ่
เออนั่นนี่ไม่หอดแล้วนี่
ได้ชุบเลย
ขนาดนี้สิตื้อเอาถ่านมาเติมอีกเลยเร่งตัวนี้ให้
ตัวตัวนั้นสิซุกอีกโอ้ยมืด
หนึ่งโตแล้ว อันนั้นเขาก็ห่อมากินก็ได้ฮะนี่ไม่ยากดอกนะ อันนี้ก็เป็น โตที่สองรอท่าหั่นอยู่เด้อนี่ โตที่สองเอ้ยโตที่สองระหว่างที่รอท่าหั่นหมู ว้ามื้อนี้ก็ที่ ทีมงานยูทูบเบอร์ก็มาหลายเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเลยอยู่ช่องได้ก็มีหมด ช่องพอวันช่องน้องนัดช่อง เจ้ขาวเซโน ช่องแม่หมอน แล้วก็อันนั้นช่องแม่น้อยแฟมิลี่พี่น้องเลย อยากเบิ่งช่องใดเบิ่งเลยเด้อจ้าหลายช่องจ้ามื้อนี้
ง่ายออก
เบิ่งคนละพันก็แม่น
ตอนไหนก็ซุก
นี่ก็สิถ่ายคลิปเพจก่อนเด้อจ้า คลิปกินไปเบิ่งอยู่สิไปนั่งกินอยู่แคมป์ของพี่น้องเอ้ย พอดีแดดแดดพอดีอั่นประมาณหกโมงตะเว็นกำลังตกดินมันก็บ่แดดปานใดเนาะพี่น้องนั่งกินอยู่ เขาเอิ้นหยังวะแก้งพี่น้องเอ้ย
แม่นสวรรค์หมดแล้ว
<laughs> หมูก็ใกล้สิสุกแล้วกำลังปิ้น
เป็นสวัสดิ์พูดนะ
โอ้ย
ไปฮอดพุ่น
ผมคิวเบิด
ไปส่งนะ
ไปเออไปขายแล้วไป
ประมาณหนังเราปิ้นหมู
มีบ่อนเอาไปส่งไปนำ
เออ
ต้องบกถังน่ะเรื่อย
หาคนปิ้น
อันนี้ก็ซื้อมาแต่เนื้อแหละนี่นะทางน้ำก็ได้
หามอน นี่จะกินข้าวมาก่อนเนาะ
ใส่น้ำแห้งน้ำ
หิวก็กินตำ
กินตำมะหุง แม่นกินตำมะหุงห้องท้อง
มันส่งท้องมันกินอันนี้คิดว่ามานี่สิกินโลด
แม่น
แต่ครัวเลย ก็เลยซ่า
แม่นแม่นพี่น้อง
เมื่อนี้ยันมืดอยู่เด้อ
มืดพูนละเมื่อ ป้าโทรเห็นน้อง เลี้ยงอาหารเลย กิน
เออไปเว้ย เดี๋ยวหนูขอบแล้วดินตรงนิดเลย
อย่าพลาดอย่าพลาด
ยกยกขึ้นไหมยกขึ้นไหม
เอาขึ้นเลยเอาขึ้นมา
เออ
โตๆนะมา เป็นสี่บ่
เอออีกไปนึงอีกไปนึงอีก
เห็นบ่นัดโอ้กูควันนัดเลย
โอ้น้ำมัน
อ่ะเดี๋ยวหนึ่งสองโอ้ยอย่าพลาด
เห็นเห็นน้ำมันลง
ถ่ายก็ยังย่าน
อ่ะหนึ่งสองแนมกล้องเลยแม่ โอเค
เออ
หมู
เอาประตูมา
ต่อใส่
นั่นเอาประตูมาลูก มานี่
แซ่บแซ่บ
จะเบิ่งดังเบิ่งดังเลย
ลมแห้งๆได้ มันกี่ปุ่นแบบคุ้ม
เออกะนั่งกินอยู่นี่ก็ได้เนี่ย
อยู่นี่เธอกูว่ามันทั่ว ลมแห้งๆได้ในข่าว
มันลม
เอาเลย ไอ้กะมา
ปุ่นอีกกี่ปุ่นเพราะว่ามันจะกี่ดิน
ชิมเด้อนี่เด้อมันเป็นกรอบๆหนังมันนี่
มันบ่ได้ได้ เออเอากินนี่เลยเนาะ
อืม
เดี๋ยวนี้ซับให้กินกัน
เอาหามันปุ่น
เป็นไง
มันลมแห้งเขาโทรบอก
มันแซ่บบ่ขอยถามเจ้านั่น
เราคุณเมียตีกันเลยเจ้า อืม อืมว่าจะมือนักบ่
ยกขึ้นเทิงในญี่ปุ่น
จะหมักว่านักๆ
มีแต่ดีใจ
ยกขึ้น
ยกขึ้นนะเอ็ม
บะ บ่เลยมึงหมักให้
ให้สิมักเบา
ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นเทิงผู้จักเออยกขึ้นทั้งประตูเขาแล้ว
มึงอยากกูใครกินอ่ะ
ไปบัดนี้ไปซับกันเนาะบัดนี้เนาะ ซับอยู่เนี่ยแหละอยู่โต๊ะอยู่ตังอยู่พุ่นแหละไป
บ่ลงของบ่ซั่น
ไม่ได้ลงของแล้ว
ฮะ
ลมเนี่ยเขาบอกลม
มันลมแห้งได
ญี่ปุ่นง่ายๆ
เออ มันลมแห้งให้เขาซับกินนะนี่นะเนาะ บ่ลงของก็อย่าเด้อพี่น้องเด้อสิกินอยู่ในเฮือนนี่แหละเอาอีต้นผู้เฒ่าเพิ่นเนาะมันลมแห้งแคมของนั่น เอา ให้เพิ่นซับแล้วก็สิพากันนั่งนั่งกินเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อขอมกขอบใจไอแพดอีกรอบหนึงที่ให้ ทุกคนได้กินอิ่มท้องอิ่มใส่เมิดสุขุทุกคนได้เนี่ย
พายุสิปิ้วจะ
เออ
ของไอ้พัน
เนาะ เอา
ไอ้ปิดกล่องมา
ลาไปเลยเด้อคลิปนี่พี่น้องหมูปิ่นหมูปิ่นหมูปิ่น กินแบบซุ่มแซวแบบบ้านนอกบ้านนาเฮาเด้อบัดนี้เอ้ยเอ้ย
มันลม
เห็นแนวใดมันหลายคน
บ่แม่นมันหลายคน
คันแนวสิข้ามไปกินอยู่ห้านอาหารกะมันแบบว่ามันค่าข้ามแม่น้ำคลองค่าข้ามด่านข้ามเดินมันหลายคนเฮาเลย มาเห็ดกินอยู่เฮือนแหละพี่น้องเอ้ย
ลมแห้งไว้อยู่
ลมมันแห้งเนาะคันอยู่แคมป์ของกันเนาะ อืม
ร่มจนก่อนหินเปิด
ความคิดความคิดในหมอนเด้อความคิดในหมอนเด้อ
แซ่บบ่แซ่บบ่ อืม
ไม่ความคิดจริงค่ะความคิดในหมอน
เฮ็ดอ๋อ
ใช้กระปุ้นอยู่ใช่
ไอ้พลอยเด้อพลอยกินได้ไหมลูก
โอ้ย เจ็บเส้น
บ่วงเด้ ใช้พลอย
เด้ นี่เราสับหมูเนาะ น้องไผ่เด้ออันนี้ก็เสื้อแดงนี่ก็น้องไผ่ น้องไผ่เออเอาไปให้เขากินแน่นะ เออไปไป มามาเฮาสิกินเออ ลุย เออ อย่าพาซับติเฮ้ย บ่ตอกินตัวนี้เขาเห็นก่อน โตแรกอืม
ใส่จานเยอะ
อืมเป็นน้ำมัน เป็นน้ำมัน บ่ได้คือหมูอันนั้นได้
โอ้ยเบิ่งนะว่าเบิ่งโอ้ย
ได้หมูอันนั้นหมูลาดธรรมดา
กินแบบแซ่บๆเอื้อย อือหือ สุดยอดครับ
ไปใส่แต่น้อยนะ
กินโซ่เลย
เอาหมอนกินโชว์เลยกินเลยกินกิน
อันนี้เรื่องอะไร
ก็นอนกันอย่าเรายังไปหางูอ่ะ
มันเป็นมาเป็นไง
เออ
กินโซ่กินโซ่
ยันงัวได้ลูกงัวมัน
โซ่ขาหมู
มันย่างอย่างเงี้ย
อืมกรอบหนังกรอบ
ลงไปนี่ชิมนะ
แซ่บปะ
ครับ
อืมอืมเอาโซ่
เอาไปบ้างก่อน
แขก
ขอบใจเอื้อยหลายๆเนาะ ขอบใจเอื้อยแพท
ขอบใจนางแพทเด้อ โอนเงินใหม่กินหมูหันยังอีกตัวหนึ่งได้ยังติดค้างอยู่พี่น้องยังอีกตัวหนึ่ง
สองโต
สองตัวยังอีกตัวหนึ่ง
สองโตพี่น้องสองโต
จำแจ่วซีฟู้ดเลย
แบบนี้มันแซ่บ เป็นได้เลยอืม
เขาพูดมันคือประโยคไปเลยนะ
ปุ่นอยู่ในรถ
อยู่รถ
ของแกรถอยู่ไหน
พ่อเลยแม่
โอเครถ
โอ้ยเขาก็เป็นเหตุได้
แซ่บแห้งหลายเอ้ยแพทเอ้ยขอมกขอบใจเอ้ยหลายๆขอให้ อวยพรหลายเทื่อเนาะเอ้ยเนาะเอาถือว่าแซ่บเนาะเอ้ยเนาะเอาลาไปก็เด้อคลิปนี้ บ๊ายบาย